สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมกะว่าจะมาเล่นตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นเลย ผมเห็นเขาเล่นเนาะมันก็แบบแบบตัวนี้มันทำไมมัน มันเป็นตัวแท้งนะครับผม เจ้าตัวนี้เจ้าปูน้องปูของเรานั่นเอง อ่า ตัวแท้งมวยผมเห็นเขาเล่นแบบทำไมมัน มันทำไมมันน่าเล่นจัง ส่วนไอเทมผม ผมจะขอ ผมจะขอเกรียนหน่อยนะ จะใช้เป็น จะขอ ขอใช้เป็น damage เนาะ เอา เอช พี เอาเลือดออก จะเน้นโจมตีแทน อ่า เอาแว่นแล้วกัน speed โจมตีเนาะ บวก speed โจมตี จะได้ตีเร็วๆหน่อย อ่า ผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับ แต่ถ้าเอาเป็นลง rank หรือว่าอะไรก็ควรจะใช้เป็นเพิ่มเลือดให้เขาหน่อยนะ เพราะเขาเป็นตัวแทงนะครับ เพราะเราต้องเข้าไป fight เข้าไปโจมตีระยะใกล้นะครับ ต้องไปรับ skill ให้เพื่อนอ่ะ อ่า ประมาณนั้น ตอนนี้มันเป็น bug อยู่นะเจ้าตัวนี้ น่าจะอัปเดตสิ้นเดือนนี้แหละ ก็เจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นโปเกมอนสายแท้งนะ ถ้าใครยังไม่รู้ เป็นตัวแท้งที่แบบ skill ดีมากๆนะครับผม skill หนึ่งเขาคือจะไม่สน ซี ซี อะไรเลย ก็ก็คือแบบถ้ากดใช้ ก็คือวิ่งผ่านฉลุยเลยเนาะ แต่มันแต่มันมีสอง skill ให้อัพนะ skill skill หนึ่งอ่ะมันจะมี skill แบบ อ่า skill ล้าง ซี ซี แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น skill อะไรไม่รู้เนาะ ผมเห็นเขาใช้นะ แบบ โอ้โห ผมใช้ skill อะไรก็ไม่รู้หยุดเขาไม่ได้อ่ะ เขาพุ่งอย่างไวอ่ะ พุ่งอย่างพุ่งใส่เราแบบยับยับเลย ผมก็เลยว่า เออสนหน้าตัวนี้น่าสนใจว่าน่าเล่น ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับ อ่า เริ่มเกมกันเลย อ๋อ เราได้ไปเลนบนนะครับผมก็ไปตามเลนที่เขาบอกนั่นแหละ เดี๋ยวมันไปแย่งคลิปเพื่อนเนาะ นี่ skill หนึ่งจะเป็นการ จะเป็นเอาเอา buff ก็ได้วะ ไม่มีใครมาเอา skill หนึ่งจะเป็นการทุบพื้นนะครับ เป็นการ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทุบพื้นดิ อ่า โยนหินลงพื้น จะปล่อยหินลงพื้นทำการ stun นะครับ อ่า skill สองจะเป็นการ อ่า เหมือนเป็นการตวัดกล้ามออกไปเนาะ ตอนนี้เรายังเป็นตัวเล็กอยู่นะ อ่า skill หนึ่งเราจะมี เมื่อกี้เห็นไหม มันจะมีปก อ่า อันนี้คือผมอัพเป็น skill อ่า อัน อันบนนะ เป็น skill อันที่สอง skill หนึ่งนะ มันมีสอง skill ให้อัพ ผม ผมอัพเป็นอันบนนะ จะเป็นการวิ่ง นี่เห็นไหม อ่า skill ส่วนอันต่ออ่าอันอันแรกอ่ะมันจะเป็นการปล่อยกำแพงมั้งที่ที่เห็นอ่ะในรูปน่าจะใช่ นี่เราพุ่งไปก่อนเลยนี่บอกเลยว่าแรงเห็นไหมเห็นไหมครับ แรงมากๆอุ้ยนี่อุ้ยเราจะตายเราจะตายเนี่ย skill หนึ่งนี่ ขอโจมตีอุ้ยตายเลยโอ้โหไม่น่าเข้า <laughs> ผมน่าจะไปเติมเลือดก่อน อืมเป็นเพราะความมักง่ายของเราเองนะครับ โอเคโอเคตอนนี้เรายังอยู่ อยู่อ่าร่างนี่จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วมั้ง หรือว่าไงเนาะเจ้าอีวาพาเลตนะครับ ตัวตัวนี้ ไป เอ้ย skill หนึ่งตาม ตี skill สองตายนี่เป็นไง นี่ นี่ skill หนึ่งพุ่ง skill สองตีตีตีเพื่อนตี อุ้ยอีกนิดเดียว ผมลืมบอกชื่อไปเนาะตั้งแต่ต้นเกมเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอีวาพาเลตนะครับ อันนี้ผมจะอัพเป็นนี้เป็นตวัดกล้ามสองทีนะครับผม นี่นี่จะเป็นการผลักออกไปเห็นไหม บอกเลยว่าขัดศัตรูได้เยอะดีมากๆจะเป็นการขัดศัตรูอ่ะคือมัน ศัตรูจะใช้ skill หรือว่าอะไรเรากด skill สองเพื่อเป็นการ อ่าล้าง skill เขาได้ จะเป็นการหยุด skill เขาเนาะหยุด skill ของฝ่ายศัตรู อ่า ตีเข้าไปเลยอ่า ฟาร์มไปก่อนครับ เรายังไม่ได้อัพ ulti เลย ทีนี้ดันครับผมสายดัน น้องปูสายดัน เดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนก่อน ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่เลนบนเลนบน เลนบน ถอดดันดันตีตีนี่ปิกาจูสวยเพื่อน ไม่ได้คิวไม่เป็นไรครับ ขอแค่ได้ช่วยเพื่อน ตีไปตีไปอ่า สายดันครับผมสายดัน อ่าเดี๋ยวขอ เพิ่มเลือดก่อน skill หนึ่งไปครับ skill หนึ่งไป ตีตีดันดันกลับขอดันดันกลับ อืมอืมนี่ตีโอ้มาสามตัว ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ใช่สามหนึ่งสองเขามาสองอยู่แล้วเป็นเงาของเจ้ากบเนาะ ร่างแยกของเขา ว่าไงพุ่งตีตีตีนี่อย่า อย่าคิดว่าจะรอด จากมือของพี่ เรามาแล้วเรามาแล้ว เออ ulti ไปเลย ตายครับผมเป็นไง โอ้โหนี่ปูนี่คุณเป็นแท้งจริงๆใช่ไหมครับ ชูดลงห่วงไปหนึ่งทีสี่สิบ นี่เราบอกได้เราได้สี่สิบนะเมื่อกี้ นี่ขอตีตีหน่อยอ่า ตีเพื่อนเราเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน ไม่น่ารอด ขอเอาเลือดก่อน ขอชาร์จ มา ฟาร์มก่อนครับผม ultimate เราอีกหก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะได้อันนี้คือ buff นะครับผม เจ้าตัวนี้คือ buff น่าจะเป็น cooldown skill มั้ง เราได้มานะครับผม สีฟ้าๆตัวนี้น่าจะเป็น cooldown skill เนาะอุ้ยตรงนี้ไม่มีวัว เราไปการเลนล่างก่อนนะครับ เพื่อนเราไปบนแล้ว เรามาล่าง อาจจะไหวอยู่ นี่ไงตัวหนึ่งเจ้านกตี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  แรงนะครับค่อยแรงนะอุ้ยอุ้ยแต่มันแรงกว่าวะ อู้ อุ้ยตายนะเนี่ยตายตายโอ้ยโอ้โหไม่น่ารอดเลย ไม่น่าเขาไปเล่นเลย ปิกาจูไม่ใช่ปิกาจูไม่ใช่นี่หว่าเจ้าเอสเบิร์น เอสเบิร์นเพื่อน ตีมาหน่อย โอเคเราเกิดแล้วครับ ปรุงไปเลยนี่คาวัวตรงนี้เป็น buff น่าจะเป็น buff โจมตีนะ นี่ถ่ายไปอย่างเดียว ตีตี อย่างนี้ตีตีธรรมดามันตีเบามากนะครับผมเพราะมันเป็นตัวแท้งนะ แต่ถ้าเป็น skill บอกเลยว่ามันโกงสุดๆ พุ่งไปเลย อ่าไปแล้วครับผมซิ่งมาแล้วซิ่งมาแล้วดันสายดัน ulti บึม ตายคู่นี่เป็นไง เราได้หรือเปล่า อ้าวไม่รู้เพื่อนเราได้นะครับผม double kill เลย อุ้ยตีผิดอีกโอ้โหเล็ง skill ไปไหนวะ หรือมันไม่มีตัวอยู่แล้วมัน bug เหรอ เออ ไปครับผมไปต่อไปต่อ นี่ตีตี ตีไปหน่อยตีตีเออ ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนปิกาจูอยู่คนเดียว เราวิ่งมาแล้วเพื่อนเราวันมาแล้ว ตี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 บอกเลยว่าไม่มีป้อมแล้วแกกลับบ้านไม่ได้แน่นอน ตายทุบไปเออเป็นไงโดนปูหนีบ อย่าไปบอกใครนะว่าโดนปูหนีบตายอ่ะฮะนี่ นี่ตีไปครับผม ตีอ่าเราได้ อ้าวกบมา กบมาแบบนี้ กบมาแบบนี้ กบไม่รอดนะครับผมมี skill หนึ่งตามนะครับผมเออ ตายครับผมใครมาอีกไม่มาก็ไม่รอด ไม่รอดเป็นไงล่ะไม่ไม่รอดบอกแล้วว่าไม่รอด ชูดเพื่อนว่าไงอ่าเหลืออีกสิบสาม สามสิบเอ็ดเนาะโอเครีฟาร์มรีฟาร์ม อ่าโอ้ up skill มาแล้ว โอเคเพื่อนโจมตีเลยเพื่อนอันนี้ยี่สิบลูกบอล มาช่วยตีหน่อย อ่า ตีไปเลยครับผมหน้าที่ของเราก็คือ ชูดบอลลงห่วงเท่านั้น ไปตีเออ ไป เอ้ย ตี ตีอ่าได้แล้วครับผม มันจะมึนๆงงๆเนาะ เอาไฟฟ้าก่อนครับ เก็บ ulti ก่อนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ ulti ได้แล้ว โอเคเพื่อนมาเอา buff นี่เราฟาร์มไปก่อนอ่าอันละไอ ulti แล้ว เก็บบอลก่อนเก็บบอลก่อน อ่า ไปครับผมไปครับ ไปเลย ใครใครมาใครมาอุ้ยอุ้ยผมโดนลุมโดนลุม ผมไปแล้วผมซิ่งไปแล้วครับผมนี่ บอกเลยว่าผมแว้นสายแว้นนะตัวนี้ปู นี่ นี่นี่ นี่ เรามีบอลยี่สิบลูกครับผม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหมือนเขาชุมนุมอยู่เลนนี้ เพื่อนเพื่อนใครอยู่คนเดียวเนี่ย ไหวหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยตายเจ้าปู ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไม่รอดนะครับไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอดไม่รอดไม่รอด ไม่รอดผมผมจะตามฆ่าคุณยันหน้าบ้าน ผมจะตามฆ่าคุณยันหน้าบ้าน ไม่รอดเป็นไงนะครับผม เจ้าปูตัวนี้ครับผมแทงหรือนักฆ่าวะเนี่ย ขอชูดหน่อยอย่าเพิ่งมีใครมาขัดนะขอขอ เอ้ยมาพอดี มามาเลยมาเลย ไม่กลัวหรอก อันติเปิดครับผมนี่ไปเลยไม่กล้าเข้ามาดิ กูก็ไม่เข้าไปอ่ะอ่ะ ไม่มากูไม่เข้าไปอ่ะมึงใครมาอีก วินกนกจะเอาเหรอเอาเอาเอาจริงดิเพื่อนมันกำลังจะมานะเพื่อนนี่มึงเข้ามาในวงแบบนี้ก็ วิเราจะตายเราจะตาย วิเรามีเลือดอยู่เรามีเลือดอยู่ มีเลือดแต่ทำไมมันมันมีเยอะกว่า ขอไถอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันเห็นเราเว้ย ไอ้บ้าบอ ตีนี่ นี่ ไปครับผมไปครับ ตีไปเลยครับเราไม่มีเลือดเนาะ อ่า ไปครับฟาร์มไปก่อนครับ ผมอยากไปหยอดห่วงเขาจริงๆเลยแต่ไม่มีเลือดเลยดิ นี่ตีไปก่อนครับ ตีไป ดันดันดัน ดัน ไปเพื่อนไปหยอดไปชุดกัน น่าจะได้อยู่แหละ ไปเลยไปเลย ไปแล้วเปิดแล้วซิ่งแล้วครับ ปูซิ่ง ใครมา อันติ เห็นแวบๆเจ้าตัวนี้ตีตี เห็นว่าโกงเหมือนกันนี่มา วัดเหมือนกันวัดวัดขอวัดหน่อยใครจะแรงกว่ากันหืมอือหือเมกาจูเจ้าตัวนี้ทำไมมันดันทำไมชอบดัน เราก็ชอบดันเหมือนกันวิใครมาใครมา เห็นแวบๆขอขอหน่อยขอหน่อย ปัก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 นี่ double kill ครับผม ไปขอชุดหน่อยสิบสองวิทันไหม สิบเก้าไม่เอาก็ได้วะขอฆ่ามึงก่อน อืมอืม ขอฆ่า ขอฆ่าขอฆ่าขอฆ่าแล้วกันเออ นี่ เป็นไง เท่าไหร่ห้าร้อยโอ้โหเกือบหกร้อยเนี่ย ขอแค่ได้ชุดอีกลูกเดียวเมื่อ ชุดอีกครั้งเดียวเมื่อกี้น่าจะหกร้อยได้นะ อ่าเราได้ เอ็ม วี พี นะครับผมเราชุดบอลไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลูกนะ อ่า โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ